ยังคงอยู่ในเรื่องของสัตว์นะคะคุณผู้ชม ทางด้านของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ติดตามการสร้างศูนย์พักพิงสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าเชียงใหม่ที่ สิบสอง บ้านห้วยทราย ตำบลละลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายธีรวุฒิ กั่นเกลี้ยง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะผู้ตรวจราชการ ลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการ พร้อมรับฟังบรรยายสรุปความคืบหน้า ศูนย์พักพิงสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมการก่อสร้างในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ริม บ้านหัวฝาย ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริมค่ะ และได้มีการมอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดงบประมาณ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการปลูกป่าทดแทน เพื่ออนุรักษ์หรือรักษาสภาพแวดล้อมของพื้นที่ซึ่งประชาชนมีความห่วงกังวลต่อปัญหาด้านแหล่งน้ำและเสียงรบกวน โดยคณะผู้ตรวจราชการได้รับฟังและเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาตามความต้องการของประชาชน เพื่อให้ดำเนินการเป็นไปได้ด้วยดีที่สุดค่ะ
สำหรับศูนย์ พักพิงสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ตั้งขึ้นตามแผนยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อจัดสวัสดิภาพสัตว์เมื่อสัตว์ได้รับการดูแลด้านสุขภาพและได้การผ่าตัดทำหมันแล้วนะครับจะนำคืนส่งคืนแหล่งเลี้ยงเดิมหรือว่าแหล่งที่อยู่ใหม่ตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ เป็นการควบคุมเรื่องของโรคในสัตว์ที่อาจจะมีการติดต่อถึงคนด้วยนะครับ